ไปลงนั่งเรือค่ะ ก็มาดูท่าน้ำก่อนนะคะ เรากำลังจะเดินไปลงเรือนะคะ นั่งเรือฟรีนะคะ เสียค่าบัตรแค่ทีแรกทีเดียวนะคะ ก็เขาบอกให้ใส่เสื้อชูชีพด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยก็ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วย สารภาพเลยนะว่าเพิ่งเคยนั่งเรือเป็นครั้งแรก ก็จะมีอาการอย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยนั่งเรือเลยนะคะ ก็มันต้องลองนะคะ มันจะได้รู้นะคะ มันก็ เสียวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า ไม่เคยนั่งเรือเลย พอนั่งไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีนะคะ เริ่มสนุกแล้วนะคะ อืม ก็เริ่มสนุกนะคะ จะรู้สึกตอนช่วงที่เขาแบบกลับกลับลำเรือนะคะ เพราะว่า มันจะมีอาการหมุนนิดนึงนะคะ ก็คือต้องเกาะแน่นๆ พอแบบ ขับแบบตรงๆไปนะคะ ก็ไม่รู้สึกอะไรนะคะ
ว้าว Amazing Amazing Thailand นี่เรามาใกล้นาบัวแล้วนะคะ มาใกล้ต้นบัวแล้วดอกบัว เอ้ยดอกบัวค่ะ ไม่เคยเห็นดอกบัวนะ ไม่เคยเห็นดอกบัวค่ะโอ้ได้เข้าใกล้ดอกบัวด้วยนะคะ ได้เลยค่ะใส่โปรยไปดิ เรื่อยๆเลยค่ะ โปรยไปเลยค่ะ หน้าแบบตื่นๆหน้าตื่นๆนะคะ
ช่วงกลับลำเรือนะคะ เสียวมาก
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปนั่ง รถไฟนะคะ เอาแหวะ
ดื่มน้ำกันนะคะ เพราะว่าช่วงที่อยู่ในเรือนะคะ ตะโกนเสียงแห้งเลยนะคะ ก็น้ำนะคะก็ราคากันเองนะ ไม่แพงค่ะ ทานได้
ที่นี่สวยมากนะคะ สวย ที่นี่นะคะ สวยมากนะคะ ที่นี่ อืม สนุกสนานมากเลยนะคะ เมื่อกี้เราแบบไปล่องเรือมานะคะ แบบ
หลุดละ
เขาแบบ เอ่อ ตอนเรือกลับลำนะคะ แบบอุ้ย
ทำเอาแทบ
สุดยอดเลยค่ะ
อ้วก
แบบว่า เดินขึ้นมานะคะ แบบขาปัดเลยนะคะ เมาเลยค่ะ
เคยเคยแต่นั่งเรือใหญ่เรือใหญ่เลยอะ
เคยไปอีกที่หนึ่งนะคะ ที่พัทยาเหมือนกันเลยแต่ว่าที่เนี่ยชอบ
เคยนั่งแต่เฟอร์รี่
แต่ที่นี่สนุกกว่า
แต่ชอบที่นี่มากกว่าที่เก่านะคะ
ที่ว่าไปเกาะเกาะสมุยอะ
อืม
เพราะว่าที่เก่าไม่
สน
เพราะว่า
ค่อยมีอะไรมาก
ถ้าขึ้นเกาะสมุย
ใช่ที่นี่มี
เหมือนยังไม่เสร็จด้วย
ไม่ได้เราเนี่ยขึ้นเรือใหญ่ไม่ได้
มีให้เราเล่นเยอะนะคะบัตรร้อยเก้าเก้าแล้วมีอะไรให้เราเล่นเยอะนะคะ
อ้วกแตก
ให้เรานั่งเรือได้ด้วย แล้วก็นั่งรถช้างรถม้าแล้วก็นั่งรถชมวิวด้วยนะคะ
แต่ตอนแต่ ต้องช่วงขา
นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ มีโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะ นี่โรงภาพยนตร์นะคะโรงภาพยนตร์นะคะ